คู่เอกของรายการศึกเชฟบุญธรรมที่สนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับประจำวันพฤหัสบดีที่เก้ามีนาคมหกสิบที่ผ่านมาครับ มาดูจอมพิชิตศิษย์เชฟบุญธรรมครับพบกับทางด้านของศิริมงคล พี เค แสนชัยมวยไทยยิม พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์นะครับมวยคู่นี้พบกันมาแล้วหนึ่งครั้งก่อนหน้านี้ก็คือไฟที่ผ่านมาครับ เสมอกันมาครับ จอมพิชิตนี่ หรือว่ามาพิชิตศิษย์สองพี่น้องคนเดียวกันนะครับนักชกจากอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษครับ แพ้คะแนนเพชรน้ำงามอขวัญเมืองแล้วก็มาเสมอกับศิริมงคลพอทวัชชัยหรือว่า พี เค แสนชัยมวยไทยยิมคนนี้ ส่วนศิริมงคลนะครับก็แพ้สิบแสนที่ช่องเจ็ดสีครับแพ้เกงกิอุมาดะนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็มาเสมอกับจอมพิชิต แก้มือล้างตาครับกรรมการผู้ชี้ขาดสมบูรณ์ประภาวงศ์ครับ แข้งซ้ายโต้ด้วยซ้าย ต้องบอกว่าตอนนี้นี่ขุมกำลังของ สนามมวยเวทีราชดำเนินนี่แน่นไปทุกภาคส่วนนะครับแม้แต่กรรมการครับ เรียกว่ากรรมการ มือดีๆก็มาชุมนุมอยู่ตรงนี้ครับมีการสร้างดาวรุ่งขึ้นมาด้วยครับ ก็สวนทางกับทางฝั่งลุมพินีครับตอนนี้เรื่องของกรรมการครับ เหลืออยู่น้อยมากนะ เหลือคนทำงานอยู่น้อยมาก ก็ว่ากันไปครับ ยกที่สามปล่อยตัวมาครับตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ศิริมงคลต่อสิบเก้าครับนักชกจากอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับ นักชกรุ่นพี่ เดินเข้าหาครับจอมพิชิต ซ้ายหน้าครับ ก็จอมฝีมือแล้วครับเป็นอดีตแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ราชดำเนินครับอ้าวซ้ายหน้าเจอขวาของศิริมงคลครับ ศิริมงคลนี่ใกล้จะสามสิบเข้าไปแล้วนะครับ จอมพิชิตนี่ก็เพิ่งจะยี่สิบต้นๆครับ ยังไม่ถึงวัยเบญจเพสโอ้โหแข้งขวาขึ้นสูงครับก้านคอ แข้งขวาครับจอมพิชิต ก็เป็นศิษย์ก้นกุฏิรุ่นแรกๆนะฮะ ของเสี่ยแขกครับ แต่ก่อนนี้ใช้สีเสื้อศิริมงคล พี เค สเตอริโอครับ อืมคนหนึ่งสูงคนหนึ่งล่าง หมัดขวาครับเอาโดนหมัดซ้ายจอมพิชิตเหมือนกันครับอ่าโต้คืนด้วยแข้ง แข้งซ้ายครับจอมพิชิต ต่างชาติก็ชอบแหละครับมวยคู่นี้เพราะว่าศาสตร์อาวุธกันยาวๆแบบนี้แน่นอนครับ คือเข่าไม่ใช่ของชอบของทั้งคู่ฮะ แต่ก่อนนี้จอมพิชิตหรือว่ามาพิชิตคนนี้นี่โอ้โหมวยเข่าเลยนะครับ ประเภทมนุษย์ไม้ครับมนุษย์เหล็ก เกี่ยวเกี่ยวแล้วแข้งขวาครับ ถีบขวาครับ ทีปากคืนเลยครับ นี่ครับโยยวนครับยั่วยวนกันด้วยอาวุธนะครับอย่างนี้โกรธกันไม่ได้ครับ หมดยกที่สามครับ หมดยกสามขึ้นยกสี่นี่เรื่องของตลาดหลักทรัพย์นี่ทางด้านของจอมพิชิตต่อ สองหนึ่ง เลยนะครับ มองอนาคตด้วยครับ เซียนมวย พยายามจะต่อยลำตัวอ้าวแข้งขวาได้ได้ซ้ายคืนครับจอมพิชิต แข้งขวาของศิริมงคล ฟันศอกขวาครับศิริมงคลตั้งแขนแทงเข่าขวาครับจอมพิชิต ดันแทงขวาไปเสียบขวามาเสียบขวาคืนครับ เสียบขวาเอ้ามีเหลี่ยมตัวมาช่วยครับเนี่ยครับแล้วก็เติมด้วยแข้งขวาครับศิริมงคลครับ เหน็บขวาจอมพิชิตซ้ายศิริมงคลมาขวาซ้ายจอมพิชิตขวาครับ อยู่กับเสียแขกนี่อัดฉีดฟู่ฟู่ครับเพราะฉะนั้นนี่ ต้องเต็มที่ครับล้านเปอร์เซ็นต์ทุกไฟ ส่วนเชฟบุญธรรมเองก็มีอัดฉีดทางด้านของจอมพิชิตเช่นเดียวกันนะครับ ฟันศอกแทงเข่า ตีเข่าซ้ายเจอเข่าขวาโต้ครับเนี่ยครับ ตั้งแขนดันแทงสู้กันเลยครับมีศอกเสริมฮะ มีศอกเสริม ตีเข่าตีเข่าโต้ เด้งตีขวาครับจอมพิชิต ขวามาขวาคืน ขวาไปขวาคืน แทงขวาครับ แทงขวามาครับศิริมงคล จอมพิชิตแม่ยังทรงเดียวกันอยู่นะฮะต่างคนต่างแทงครับเนี่ยครับ แม่มันเลือกลำบากนะชกทรงนี้มันไม่มีจุดเปลี่ยนของเกมนะครับ เลือกลำบากครับว่าจะชูไปทางไหนครับให้แต้มทางไงครับ อย่างนี้ดีเซียนมวยบนล็อกนี่ต้องช่วยกรรมการแน่ครับ แล้วก็จะเอาราคาบนล็อกนี่ครับมาบีบเกมของนักมวยอีกทีหนึ่งครับจะเดินจะถอยจะคุมหรือจะบุก แต่ณตรงนี้นี่ยังเหมือนเดิมเอาแข้งขวาของศิริมงคลพยายามจุดเปลี่ยนครับนี่ครับขวาโต้ด้วยขวา ฮุกซ้ายแข้งขวา แทงเข่าซ้ายเจอเข่าซ้ายของจอมพิชิต ปัดขาครับอืมยังไม่ได้ทันครับ นี่นะครับจุดเปลี่ยนครับ แทงเข่าซ้ายตั้งแขน ขอเอานี่ครับได้เข่าซ้ายมาครับศิริมงคล จอมพิชิตแทง กรรมการแยก แข้งซ้าย ฟันศอก แทงเข่าครับ แทงเข่าขวาครับจอมพิชิต เดินขู่เลยครับอ้าวแข้งขวาโต้ด้วยขวาครับ ขวามาครับเกี่ยวเกี่ยวแล้วก็ขวาคืนครับปลายปลายเท้าได้ซ้ายมา โอ้ซ้ายสูงครับจอมพิชิตศิริมงคลแข้งขวา แข้งขวาของศิริมงคลครับหมดยกที่สี่ฮะ เปลี่ยนเสิร์ฟแล้วนะครับหมดยกนี้ครับ ก็บอกแล้วนะฮะว่ามวยทรงนี้นี่ชกกัน นิดๆหน่อยๆนี่มันมันส่งผลหมดนะครับ ตอนนี้สถานการณ์บนเวทีเปลี่ยนไปแล้วครับบนล็อกก็เปลี่ยนครับ ศิริมงคลพลิกมาต่อประมาณ ห้าถึงหกหนึ่ง ครับ ดูยากดูลำบากแล้วครับมวยทรงนี้ เซียนต้องช่วยครับอย่างที่อย่างที่เรียนไป แข้งซ้ายของจอมพิชิต ศิริมงคลแข้งซ้าย แข้งขวาครับจอมพิชิตต้องขยันออกนะครับจอมพิชิต ซ้ายหน้าครับจอมพิชิต เจอซ้ายของศิริมงคลมีขวาเติม เขี่ยขาหน้านี่ครับ เตะพับในแล้วก็หัวตูมด้วยแข้งซ้าย โชว์เก๋าแล้วครับ แข้งซ้ายครับจอมพิชิต โอ้ก็ยังเป็นไปแบบเนิบๆทรงเดิมแล้วนะครับตอนนี้ แข้งขวาครับ ต้องไม่ยอมนะครับจอมพิชิตครับ หมดยกสุดท้ายครับ ก็น้องก็กราบพี่แหละครับ เรื่องของเกมบนเวทีก็ว่ากันไปครับ โอ้โห ก็หลังชกนี่มีบ่นนะครับว่าจอมพิชิตนี่ยอมง่ายไปหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ต้อง ยอมรับนะครับว่า ศิริมงคลครับแม้ว่าจะเข้าเลขสามเข้าไปทุกทีแต่ว่ากระดูกมวยประสบการณ์มวยความเก๋านะครับแล้วก็ลูกมุ่งมั่นตั้งใจด้วยนะครับลูกกำลังโตครับ ก็มีความสุขกันทั่วหน้าครับ ทีมงาน พี เค แสนชัยครับ เนี่ยครับวันฉลองก็ จัดให้ครับ มีความสุขครับศิริมงคล พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับชนะคะแนนทางด้านของเจ้าจอมพิชิตศิษย์เชฟบุญธรรม แม้ว่าจะเก่าแต่ก็ยังเก๋าอยู่แล้วครับเอาตัวรอดได้สบายๆครับ วัน